จัดลูกขบวน3แถวนะครับ พระไตรอยู่กลางครับพระไตรอยู่กลางครับดอกไม้อยู่ซ้ายขวา ครับขึ้นถ้าพร้อมแล้ววงโยครับตั้งขบวนได้เลยครับ ครับช่วงนี้จะอนุญาตให้บันทึกภาพได้ตลอดนะครับในช่วงของการเคลื่อนร่างนางฟ้าของเรานะครับนั่นก็คือนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญนะครับ FC แฟนคลับท่านใดต้องการที่จะบันทึกภาพไลฟ์เฟซบุ๊กต่างๆนะครับ เรียนเชิญนะครับ ครับวงโยขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวเราจะได้เคลื่อนขบวนครับของวงโยก่อนนะครับ ญาติครอบครัวเทวัญนะครับ FC แฟนคลับ นะ ตามหลังญาตินะครับตามหลังญาตินะครับตรงด้านท้ายขบวนหีบนี้นะฮะ เราในช่วงระยะการเดินนะครับ เราจะไปวนที่ชาวสถานด้วยกัน3รอบนะครับ
ขึ้นวิมานแล้วนะลูกนะอยู่บนสวรรค์นะลูก หินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัน
โลกนี้คือโลกละคร ปวงนี้ก่อนเราท่านเกิดมา ต่างได้รำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละคร
หนูรบกวนถ่ายพี่ภาพได้ไหม
บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์ก็สะท้อน มีร้างมีรักมีชังมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา เขาบอกว่าชีวิตคนเราเหมือนละครทุกตอนจบมีสนุกโศกเศร้าเข้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รัก
ตอนนี้แม่ลาล่วง ขึ้นสวงสวรรค์
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องวาคินและครอบครัวนะครับ
ตอนนี้แม่วิรดา ไปเป็นนางฟ้า
เชื้อไข้เลือดออก ชนิดรุนแรง คือน่าเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้คือน้องเนี่ย ไปทำงานด้วยกันเมื่อวันที่20 21ไปแสดงลิเกก็จะมีไปที่ทั้งอัมพวาที่ชัยนาทนะครับทั้งสองที่ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็พอทราบว่า น้องสาว เริ่มมีอาการเป็นไข้ ก่อนหน้านั้นก็คือจะมีการปวดท้องนิดหน่อยปวดท้องเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคันเบารู้สึกว่าเขา เป็นมดลูกหรือเปล่าคือเขาก็ คิดไปเองว่าเป็นลักษณะแบบนั้น ว่าติดเชื้อหรือเปล่า ก็มาถามหายาที่ผมอะไรเงี้ยบอกไม่มีหรอกยาก็ไปหาหมอเธออะไรเงี้ยวันนั้นเมื่อประมาณวันที่23วันนั้นนะครับที่เจอกัน แล้วก็หลังจากนั้น ก็แยกย้ายไปทำงานวันที่24แล้วก็แยกย้ายกันเขาก็กลับไปอยู่ที่พอดีไปอยู่ที่ราชบุรี และช่วงนั้นน่ะเขารู้สึกเริ่มปวดท้องเริ่มมีไข้ เริ่มมีไข้สูงอะไรเงี้ยครับเขาก็เลย ซื้อยามารับประทานเองซื้อยาลดไข้พอซื้อยาลดไข้ได้กินยาลดไข้ไปก็ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นก็ทำธุระส่วนตัวต่อไปที่นู่นไปที่นี่อะไรเงี้ย จนวันที่26เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มไม่ค่อยไหวรู้สึกเริ่มหัวทิ่ม เหมือนแบบ ไข้มีไข้ด้วยแล้วก็ปวดท้องมีปวดเนื้อปวดตัว วันนั้นเขาก็เลย ไปหาหมอคลินิกครับหมอคลินิกแล้วก็ ฉีดยามา2 เข็มก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายาชนิดไหนนะครับฉีดยามา2 เข็มก็เดินไม่ไหวเลยเดินไม่ไหวต้องประคองกันขึ้นรถอะไรเงี้ย ก็ได้แต่บอกว่าเขา หัวใจเต้นแบบเต้นช้า ความดันตก ก็ไปฉีดยาหลังจากวันนั้นก็ไข้สมทั้งวันวันที่27เนี่ยไข้สมทั้งวัน หลังจากนั้นก็ มีโอกาสที่เราจะต้องเดินทางไปทำงานช่วงงานลิเกผมจะมีวันที่30 31วันที่1ซึ่งต้องเดินทางไปหลายที่ไป เพชรบูรณ์กลับมาระยองกลับไปเพชรบูรณ์ก็เลยนัดแนะกันว่า เดี๋ยว นั่งรถไปด้วยกัน น้องก็ นั่งรถ มาถึงที่บ้านที่มารวมกันที่บ้าน ครับพอรวมกันที่บ้านเขาก็ดูปกติตอนแรกนะครับเดินเข้ามาในบ้านก็ดูปกติ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหนาว คือห่มผ้าคลุมหัวทั้งตัวเลยห่มแบบมันนอนอยู่ข้างๆแล้วก็แบบเป็นไรเนี่ยไม่หนาวขนาดนี้ หนาวหนาวมากหนาวมากก็ไล่ให้ขึ้นไปนอนบนห้อง หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันก็ จนประมาณตี 3คนดูแลเขาบอกว่าพาเวียไปที่โรงพยาบาลแล้วเพราะว่าอาการปวดท้อง แล้วก็มีไข้ปวดท้อง ก็ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแหละแล้วก็ ช่วงตี 3มาก็ มารู้อีกทีคือตอนเช้าผมโทรศัพท์วิดีโอคอลไปตอนเช้าเห็นน้อง กำลังแบบสั่นมากคือเขาบอกใช้ผ้าห่ม 4-5 ผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย ก็ทางโรงพยาบาลก็มีการเช็ดตัวมีการดูแลกันเบื้องต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ สักช่วงประมาณเที่ยงผมก็เลยแวะเข้าไปเยี่ยมเพราะว่าแอดมิดแล้วก็คือวันนั้นคงไม่ได้ไปทำงานแล้วล่ะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง เข้าไปก็เห็นน้อง หลับ นอนหลับเอาผ้าปิดตาไว้ก็นอนนิ่งๆหลับรู้สึกว่าเขาจะทางโรงพยาบาลจะช่วยแบบ เป่าลมร้อนให้หายหนาวอะไรเงี้ยครับ เขาก็หลับไปผมก็อยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่า ไม่ได้ปลุกเพราะว่าคิดว่าน้องคงจะเพลียหลับ เราก็เลยลาน้องบอกเดี๋ยวพี่ไปทำงานละกันเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยม ในระหว่างที่เดินทางไปได้สักประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางพี่เลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่า กุ้งน้องเป็นอะไรไม่รู้ คือมัน เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่น ปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัว และตามันลอย และช่วงนั้นมันจะมีอาการแบบเหมือนสำลักเหมือนชักแบบ กึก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 แล้วมีน้ำลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับ และตอนนั้น หน่วยพยาบาลหน่วยแพทย์ก็เข้าไปแบบ ลุมดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกใจไม่ดีละรู้สึกใจไม่ดีว่า เพราะ ช่วงที่เข้าไปช่วงตี 3เนี่ยเขาก็เจาะเลือดก่อนเลย สงสัย ว่าจะเป็นไข้เลือดออก สงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกพอตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกจริงๆเกล็ดเลือดก็ ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยัง140,000อยู่อะไรครับตอนนั้น พอหลังจากที่น้อง ช็อกเขาก็ ช็อกหมดสติเลย ในระหว่างนั้นก็ทางแพทย์ก็โทรมาคุยกับผมว่า อาจจะต้อง ใช้วิธีใช้ ท่อช่วยหายใจนะ เพราะว่าน้องมีอาการช็อกไปอะไรเงี้ยต้องใช้ต้องสอดท่อ ก็ตามนั้นครับคืออันไหนที่ทำแล้ว น้องเราปลอดภัยเราก็ขอให้ทำเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ สอดท่อ ช่วยหายใจซึ่งตอนนั้นความดัน เท่าที่ทราบก็คืออยู่ที่ 60-30 ความดันอยู่ 60-30 คือต่ำมาก ก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ยา กระตุ้นความดันก็ให้ทีแรกให้ทางแขนไม่ไหวไม่น่าจะไหวแน่ก็เลยให้ทางเส้นเลือด ดำเส้นเลือดใหญ่อะผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือให้สารละลายผ่านทางนั้นให้กระตุ้นให้หัวใจดีขึ้น ซึ่งก็ยังไม่ถึงกับดีขึ้นสักทีเดียวนะครับ ความดันหัวใจยังไม่ดีหลังจากนั้นผมก็เสร็จงานจากที่นู่นก็ตีกลับมาที่โรงพยาบาลเลยคราวนี้ ก็มาดูว่าน้องก็ยังไม่รู้สึกตัวแหละก็ยังนอนนิ่ง ตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะย้ายโรงพยาบาลขอย้ายโรงพยาบาลเผื่อว่าเครื่องมืออะไรมันอาจจะมันบางอย่างมันอาจจะช่วยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ได้ปรึกษากับทางแพทย์เขาก็อนุญาตบอกต้องย้ายก็น่าจะย้ายได้ แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่า หัวใจมันยังไม่ดี มีภาวะเสี่ยงในการที่จะเคลื่อนย้าย วันนั้นก็รอกันทั้งวันว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่าเพราะว่าทางแพทย์เขาก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาล ว่า ต้องการประมาณไหนที่แบบถึงจะย้ายได้ จนสุดท้ายแล้วย้ายได้ ในช่วงบ่ายของวันที่31วันที่31ก็ย้ายมาที่โรงพยาบาล บำรุงราษฎร์ท่านก็แบบว่าคุณหมอก็รีบมาดูแลกันมา consult ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจ เต้นไม่ดี หัวใจเต้นอยู่แค่ 20% ต้องทำการบอลลูนหัวใจ เพื่อให้ช่วยให้หัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไป แล้วก็มีการ CT สแกนดู เรื่องสมอง ก็รู้สึกว่ามันมีอาการแบบสมองบวมด้วยเหมือนกันด้วย ก็เลยเข้าไปทำบอลลูนหัวใจอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมก็ไปงานต่อ <laughs> แล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมา พอกลับมาอีกวันหนึ่ง ด้วยเครื่อง ก็ยังสามารถช่วยได้ช่วยให้หัวใจก็เต้นค่อยๆกลับมาดีขึ้น แต่ว่าด้วยยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็เชื้อโรค ก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเดงกี ก็คือเขาบอกมี4สายพันธุ์ น้องน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่1สายพันธุ์แรก ที่เด็กๆเป็นก็จะไม่หนักหนาอะไรแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะหนักมากที่ระบาด มากในเมืองไทย แต่ว่าบังเอิญว่า น้องเนี่ย อาจ จะมาหาหมอด้วยกินยายังมาหาหมอช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้โรคนี้หนักอาจจะประกอบกับการที่ติดเชื้ออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย ทำให้หนักมาก หนักมากถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าคุณหมอว่าน่าจะประมาณสัก 5% มั้งที่คนที่เป็นหนักขนาดนี้อะไร
คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความชั่วดี สมบัติมากมายทั้งหลายที่มี เมื่อตายเป็นผี ไม่มีสิ่งไหนใส่โลง แค่กำดอกไม้นอนไว้หนึ่งกำ มีสายสิญจน์นำห้อยลำปล่อยยำสายโยงเสื้อผ้าชุดเดียวนุ่งเกี่ยวชายโครง ทั้งหมดในโลงเปิดโปงให้กับเปลวไฟ มีไหม คนไหนพ้นดอกไม้จันทร์ ทุกชีวิตนั้น ไม่เห็นพ้นกันใช่ ไหม ชั่วดีมีจน ไม่พ้น สักราย ก่อนที่จะตายความดีสร้างไว้ติดตัว คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความดีชั่ว คนทำความดีเป็นสี แก่ตัว คนทำความชั่วติดตัวไปจนวันตาย มีไหม คนไหนพ้นดอกไม้ จันทร์ ทุกชีวิตนั้น ไม่เห็นพ้นกันใช่ ไหม ชั่วดีมีจน ไม่พ้น สักราย ก่อนที่จะตายความดีสร้างไว้ติดตัว คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความ ดีชั่ว คนทำความดีเป็นสีแก่ตัว คนทำความชั่ว ติดตัวไปจนวันตาย